ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 28 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ลือกันหนักเลย Urawa จ่อจะคว้าตัวปีกทีมชาติไทยเอกนิษฐ์ปัญญาโดยแฟนบอลไทยรุ้นชมเอกนิษฐ์ปัญญา wonderkid ของเมืองไทยลุยที่ลีกญี่ปุ่นกันนะซึ่งกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางเมืองทองจ่อส่งตัวเอกนิษฐ์ปัญญาบินสู่ญี่ปุ่นร่วมทีม Urawa เรดไดมอนด์ภายในช่วงปีนี้จากการเปิดเผยข้อมูลของ Transfer Market เว็บใหญ่ตลาดกลางโดยถึงแม้ว่าแฟนบอลอาจจะมองว่าเอกนิษฐ์ปัญญาฟอร์มยังไม่ค่อยดีนักแต่สิ่งที่เห็นนี่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นเพราะในการแข่งขัน AFF Cup 2022 ที่ผ่านมาสถิติบ่งบอกเลยว่าเขาคนนี้มีส่วนร่วมกับจังหวะสำคัญในการโจมตีทีมของคู่แข่งทีมชาติไทยในรายการนี้ได้เป็นอย่างดีตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่แนวรุกวัย3 ปีรายนี้จะออกไปเจอความท้าทายครั้งสำคัญโดยทาง Urawa ก็พร้อมที่จะพัฒนาและก็ยกระดับแข้งทีมชาติไทยเช่นเดียวกันหากทางเอกนิษฐ์ยกระดับตนเองได้ที่ญี่ปุ่นนั่นก็บ่งบอกไปถึงมูลค่านักเตะที่เพิ่มมากขึ้น Urawa ก็ต้องการแบบนั้นไม่งั้นผู้บริหาร Urawa คงไม่เดินทางมาดูฟอร์มของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาด้วยตัวของเขาเองถึงทันเดอร์โดมสเตเดียมเลยนะ ผมเป็นว่างานนี้มองการไกลมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาสามารถ up speed แล้วก็ up พัฒนาการตัวเองขึ้นมาอีกผมว่างานนี้ถ้าเกิดว่า Urawa ได้ตัวไปค่าตัวพุ่งอย่างแน่นอนเลยนะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและจะประกาศอย่างเป็นทางการในตอนไหนก็ต้องไปลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับเปิดโฉม Aspire Dome Stadium สังเวียนแข้งทีมชาติไทยลุยศึก Doha Cup 2023 โดยทีมชาติไทยชุดU23 ปีเตรียมทำภารกิจบนเวทีเอเชียลุยศึกฟุตบอล Doha Cup 2023 ที่ประเทศกาตาร์โดยสังเวียนแข้งที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันในครั้งนี้จะแข่งขันกันที่ Aspire Dome Stadium ตั้งอยู่ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์มีความจุอยู่ที่ประมาณ 15,500 ที่นั่ง โดยรายการนี้จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 20-29 มีนาคมชาติที่ตอบรับแล้วทั้งหมด 8 ทีมประกอบไปด้วยทีมชาติไทยเวียดนามโครเอเชียเกาหลีใต้กาตาร์ซาอุดิอาระเบีย UAE อุซเบกิสถานส่วนอีก 3 ชาติที่ยังรอการยืนยันตอบรับได้แก่จอร์แดนซีเรียและก็ทาจิกิสถานในครั้งนี้ แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะทีมU23 ปีของไทยนั้นก็มีโปรแกรมใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบุกเวียดนามทีมชาติไทยเจอเวียดนามศึก Doha Cup 2023 โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความคิดเห็นและคอมเมนต์แฟนบอลจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากนะฮะคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน แข็งแกร่งทุกทีมขอให้เวียดนามและไทยโชคดี คอมเมนต์ต่อมาคุณคิดว่าไทยเจอเวียดนามไทยทัวร์นาเมนต์นี้ใครจะชนะ คอมเมนต์ต่อมาการแข่งขันเช่นนี้จะช่วยให้ผู้เล่นฝึกฝนทักษะและก็พัฒนาตนเองปรับปรุงคุณภาพของผู้เล่นแต่ละคนทัวร์นาเมนต์แบบนี้จะช่วยพัฒนาระดับอย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นมาดูกันว่าไทยและเวียดนามจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้ทีมอื่นในทัวร์นาเมนต์นี้ได้หรือไม่มาเลไทยเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาทั้งคู่เดินจับมือกันขอให้ทั้งคู่นั้นติดอันดับ1และก็2นะ คอมเมนต์ต่อมาน่าจะเชิญอินเดียเราเหนือกว่าไทยอย่างน้อยที่สุดแล้วล่าสุดทาง Head to Head Wish และก็ FIFA Ranking ด้วยจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมามองไปที่ฝ่ายตรงกันข้ามดีกว่าไหมนี่คือการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์คอมเมนต์ต่อมามองว่าไทยและเวียดนามทั้งสองทีมจะดีที่สุดในครั้งนี้นะคอมเมนต์ต่อมาเริ่มรู้จักฟุตบอลอาเซียนแล้วทัวร์นาเมนต์คุณภาพเริ่มต้นแล้วเชิญไทยและก็เวียดนามโชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นโอกาสที่ดีของชุดU23 ปีเวียดนามที่จะแข่งขันกับทีมที่แข็งแกร่งจากทางแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาลุยเลยอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาไทยและเวียดนามเป็นพันธมิตรด้านการฝึกฝน คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับไทยและก็เวียดนามการรับรู้ดังกล่าวมาเลเซียจำเป็นต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อจะให้บรรลุมาตรฐานในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาU23 ปีเวียดนามแข็งแกร่งกว่าU23 ปีไทยตั้งแต่2ถึง3ปีที่ผ่านมาแล้วU23 ปีไทยแพ้เวียดนามโดยเฉพาะ4เกมนะ คอมเมนต์ต่อมาการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์แบบนี้กับไทยและก็เวียดนามมันเพิ่มช่องว่างกับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาทัวร์นาเมนต์ล้ำค่าไทยเวียดนามให้พวกเขาเห็นว่าเด็กๆของเรานั้นได้รับอะไรกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณเจ้าภาพมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะเพราะเราต้องการบทพิสูจน์ของครูคนใหม่หวังว่าเขาคนนี้จะทำได้และก็ทำได้มากกว่านี้รอและก็หวังอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเวียดนามจากอิรัก คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทีมชาติโครเอเชียสำหรับการคว้าแชมป์ Doha Cup 2023 คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับเวียดนามและก็ไทยรักษาสปิริตของอาเซียนที่ไม่ได้รับเชิญนั่นแสดงว่าเราต้องทำมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาข่าวใหญ่รับโครเอเชียเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาถึงเวลาแล้วที่ไทยและก็เวียดนามจะเป็นตัวแทนจากอาเซียนในการแข่งขันฟุตบอลโลกระดับเอเชียและก็ฟุตบอลโลกในครั้งนี้นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะครับผมที่จะได้เห็นไทยกับเวียดนามซัดกันอีกครั้งในศึก Doha Cup 2023 ที่ทั้งไทยU23 ปีและก็เวียดนามU23 ปีต้องมาเจอกันอีกครั้งในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มาดามแป้งเตรียมจะคุยสมาคมฟุตบอลไทยพิจารณาสัญญาของมาโน่ โพลกิ้งอีกครั้ง โดยมาดามแป้งเตรียมจะถกร่วมสมาคมฟุตบอลไทยพิจารณาสัญญาโค้ชมาโน่ที่จะหมดในคืนวันเข้าดาวปีนี้ก่อนที่ช้างศึกจะมีภารกิจบูเอเชียนคัพ 2023 ที่เลื่อนไปจัดในช่วงต้นปี 2024 รวมไปถึงคัดบอลโลกปี 2026 โซนเอเชียซึ่งทาง Transfer Market เว็บไซต์สถิติข้อมูลชื่อดังระดับโลกที่อยู่ใน 25 อันดับแรกของเว็บไซต์เยอรมนีที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดเปิดเผยข้อมูลสัญญาการคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เข้ามารับตำแหน่งคุมทัพช้างศึกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์และสัญญาจะหมดลงในวันที่ 31 ธันวาคมหรือช่วงสิ้นปีนี้ล่าสุดนั้นมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยมีแผนเตรียมเข้าไปประชุมร่วมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงแผนงานตลอดปี 2023 และก็ปี 2024 ที่จะมีศึกอาเซียนคัพ 2023 ที่ถูกเลื่อนไปจัดช่วงต้นปีรวมไปถึงแผนการเตรียมทีมในการลุยฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากนี้เรื่องสำคัญคือการพิจารณาการต่อสัญญาของมาโน่ โพลกิ้งที่จะหมดลงในช่วงคืนเข้าดาวปีนี้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังคงไว้วางใจคุมทัพช้างศึกต่อไปเพื่อจะลุยศึกเอเชียนคัพและก็รอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกปี 2026 ต่อไปหรือไม่สำหรับทางมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชชาวบราซิลเยอรมนีวัย 46 ปีเพิ่งพาทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ได้สำเร็จเป็น 2 สมัยติดต่อกันนับตั้งแต่เข้ามากุมบังเจียนขุนพลลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและยังเป็นสมัยที่ 7 ของทัพช้างศึกมากที่สุดในเวทีอาเซียนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรจะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ไหมหรือต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ช้างศึกU20 ปีกว่า 100 ชีวิตร่วมเก็บตัวครั้งแรกที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยทีมชาติไทยชุดU20 ปีเรียกตัวนักเตะเลือดใหม่กว่า 100 ชีวิตร่วมเก็บตัวที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีกุนซืออย่างทางมิรอส เวเรวิชเตรียมนำทีมซ้อมต่อไปซึ่งความเคลื่อนไหวในการรายงานตัวของทีมชาติไทยชุดU20 ปีจากการจับมือกันระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบุรีรัมย์ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้มีการเรียกนักเตะมารายงานตัวเพื่อเก็บตัวภายในแคมป์ณสนามช้างอารีนา ซึ่งมีการเก็บตัวครั้งนี้มิรอส เวเรบิชเนี่ยกุนซือชาวเซอร์เบียทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพช้างศึกU20 ปีพร้อมด้วยเด็กๆสายเลือดใหม่มากกว่า 100 ชีวิตร่วมเก็บตัวและจะลงทำการฝึกซ้อมในวันที่ 26-29 มกราคมต่อไป นะผมเป็นได้ว่างานนี้ทีมชาติไทยชุดU20 ปีที่ให้บุตรชายของลุงเนวินชิดชอบนะฮะดูแลในครั้งนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจาก100ชีวิตจะคัดเหลือ50จะคัดเหลือ23คนยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 28 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ